สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโน เกิดวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2471 ณ บ้านเฉวง ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดภูเขาทอง อำเภอเกาะสมุย ต่อมาอุปสมบทที่วัดสระเกศ เมื่อปีพุทธศักราช 2492 สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโน ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสระเกศ และเป็นประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช มรณภาพที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท สิริรวม 85 ปี 6 เดือน ตลอดช่วงเวลาของเจ้าประคุณสมเด็จ ท่านมีเจตนารมณ์ในการเน้นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลให้ชุมชน ในชนบทตามชายแดนที่ห่างไกล เป็นการสร้างคุณูปการให้กับพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังสร้างความทรงจำมากมาย โดยการนำพาพระศาสนาก้าวข้ามช่วงวิกฤตหลายต่อหลายครั้ง จากการที่เจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้มีประสบการณ์ และเป็นผู้เรียนรู้ จึงมักเตือนสติชาวพุทธให้เห็นภัยของพระพุทธศาสนา ทั้งภัยจากภายในและภัยจากภายนอก ด้วยเหตุนี้จึงวางรากฐานงานพระธรรมทูตไปต่างประเทศ พร้อมทั้งวางรากฐานการสร้างวัดไทยในต่างแดนไปพร้อมๆกัน ณ วันนี้ได้ปรากฏวัดไทยกระจายไปทั่วทุกมุมโลก ช่วงสุดท้ายของชีวิต ท่านให้ความสำคัญกับปัญหาชายแดนภาคใต้ จัดตั้งพระธรรมทูตอาสา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมา และตั้งศูนย์กลางการประสานงานที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ให้เป็นศูนย์กลางพระธรรมทูตอาสาประจำจังหวัดสงขลา สตูล ยะลา นราธิวาส ปัจจุบันมีพระธรรมทูตอาสาปฏิบัติศาสนกิจ 250 รูป ภารกิจหลักของพระธรรมทูตอาสาจะทำหน้าที่ในการออกเยี่ยมให้กำลังใจพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธในพื้นที่ ด้วยการสำรวจวัด หมู่บ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง อันเนื่องมาจากถูกเผาและกดดันให้ออกจากพื้นที่ ภายใต้การกำกับของสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ที่เจ้าประคุณสมเด็จตั้งขึ้น ภายใต้งบอุดหนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
การกระทำเป็นบุญกุศล การพูดเป็นบุญกุศล ความคิดเป็นบุญเป็นกุศล บุญกุศลมีเพิ่มขึ้น ให้ตนเองได้เข้าใจว่าอย่างนี้แหละที่เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อตนเองเข้าใจอย่างนี้แล้วก็สอนตนเองด้วยความเข้าใจและมั่นใจในตนเองว่าเป็นบุญจริงๆนะ
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิงและที่ IG อิงอิง1นะคะ